พอเปิดหนอนแล้วก็เป็นแบบนี้อ่ะ
อย่าเพิ่งก่อน เอายัง
โอเค
นี้
โอเค
อุ๊ย
มาเดี๋ยวนะ เราจะมาสอนวิธีกินเมลอน อันนี้ใครไม่รู้โหลดมาเป็นอย่างนี้
การกินเมลอน
เมลอนเมลอน
จากฮอกไกโดที่ถูกต้องนะครับผม เราจะทำอย่างไรนะครับผม
เราก็ต้อง
เมลอนชุดนี้เนี่ยเป็นเมลอนที่
เอาอันนี้ออกก่อน
อร่อยมากนะฮะ
แล้วก็
นะครับ
มันค้างอ่ะ
เมลอนนะครับ ลูกละ สามพันหกร้อยเยนนะครับประมาณลูกละ
หรือว่ามือกดผิดไป
หนึ่งพันบาทนะครับผมซื้อมาสองลูกนะครับผม
ก็ก็
โชว์โชว์โชว์แอนโด
มันไม่เห็นมันต้องเข้าใกล้ๆ
เห็นลูกเห็น
เฮ้ย
ใครสนใจนะครับผม
เราเห็นเมลอนกันแล้วนะ
ว้
ใครสนใจ
เมลอน
าว
ไม่ต้องสั่งซื้อนะครับ ไปกินที่ฮอกไกโดนะครับ
น่ากินมากนี
จากทะเลสาบโทยะนะครับผม่ วิครับหาที่ช่วยแม่หน่อยลูกทิชชู่
นี
เขาเขาขอ่โทรศัพท์เขาถ่ายรูปเลยมาแป๊บนึง
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวค่อยเล่น
เร็วๆ
เร็ว
เอากระดาษทิชชู่มาเ
เร็ว
แชะแชะแชะ
ลย เอามา ให้หน่อย
อาจารย์
thank you
ไม่มา
โม
ป๊า
อุ้ย
มี่
ป๊า
ครับ
ออสการ์
ได้ครับ
อย่า
ก็หนูไม่ได้หยิบ
ขอยืมโทรศัพท์
ออสการ์ป๊าป๊าถ่ายคลิปอยู่
ตัวมา
อย่าเพิ่งยุ่ง อย่าเพิ่งยุ่ง
ลุกไป
อย่าเพิ่งยุ่ง
ลุกไปเดี๋ยวนี้
ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ขอหน้าแป๊บนึงนะ นะครับถ่ายรูปไหนแม่ เอากะแม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามทั้งภาพนิ่งและวิดีโอครับพร้อมอ่ะเดี๋ยวนะดึงให้มันดูเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ได้ได้ได้
จานเปล่ามา
มันก็มีน้ำออกมาเยอะเหมือนกันครับน้ำเยิ้มเลยนะครับผม
โอ้ โห เปียหมดเลย
น้ำเยอะมาก
ลักษณะแล้วมันน่าจะ สุกหรือยังไม่รู้นะฮะ
อืม
น่าจะกรอบๆอยู่นะฮะ
โอ้ จะเละแล้วป้า
เหรอโอ้ตายแล้วดีต้องรีบกินแล้ว
เออ นี่
เห็นว่าหนุ่มรีบแกะถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่าย
พี่ปุ๊กลองเล่นอันนี้ดูดิน้ำหนอน
โอ้ น่ากินมากเลย
โอ้เละเลยอ่ะ
มันเป็นไอ้นี่ลูก
เราจะรีวิวการแกะลูกก่อนนะครับผมก่อนที่จะไป
หยุด
เราต้องดู
กดให้อยู่
ทำการชิมนะครับผม
รสชาติ เราต้องดูรสชาติ
พ่อหนุ่มกำลังตื่นตากับเมลอนอย่างมากนะครับผม
ขนมไม่ใช่เพื่อนหนู
เริ่มปิดกล่องไม่ได้ เริ่มปิด
อืมการผ่าเมลอนนะครับผม เมลอนนี้ซื้อนะ
อันอันนี้ ชิ้นเท่าไหร่นะที่นู่นน่ะ
สามพันหกร้อย เยนครับ ซื้อวันที่ สามสิบ พฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม
ใครรู้อยากทานก็รู้แล้ว
ของแท้จากข้างทะเลสาบโทยะที่ เอ่อ ฮอกไกโดนะครับผม จากพ่อค้าข้างทางนะครับผม เขาขายข้างทางซี่ละซี่ละเล็กๆละสามร้อยเยนประมาณร้อยบาทนะครับผม
โอ้โอ้หี โอ้หี
ตัวที่ขายข้างทางเขาก็จะผ่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเม็ดกินได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
อย่ากินว่า
ไม่
อย่ากิน
เอาไปปลูก
ได้เอาไปปลูก
อุ้ยเอาไปปลูกไปปลูก เราจะเอาเม็ดไปปลูก
เออ
เมลอนฮอกไกโดที่บ้านเรานะครับผม
ไปปลูกที่เชียงราย
โหปลูกที่นี่ด้วยดีจะได้กิน
แบ่งให้เพื่อนด้วยลูก
เออบัวขอน้อง แล้ววันนี้จะได้ทำการบ้านอยู่ไหมเนี่ย
คุณนายก็กำลังผ่านะครับผม อันนี้จะเป็นรีวิวการแกะเมลอนนะครับผม ส่วนการกินเมลอนเดี๋ยวชมได้คลิปต่อไปนะครับผม เย็นไหมแม่มันเย็นไหม
เย็น
เหมือนแตงโมเลยนะ
เราได้ผ่ารีวิว
นี่น่ากินไหม
เมลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาช้อนกินช้อนกินไงมา
ไม่ช้อนเขาใช้มีดผ่านี่
อ๋ออย่างนี้ไม่ใช่เอาปากหมากลงไปเลยงาบงาบงาบเงี้ย
ฮะ ไม่เขาต้องใช้มีดหั่นอย่างนี้
เหมือนโดเรมอนนะเคยเห็นโดเรมอนกินไหมโนบิตะกินป่ะ
นี่
งาบลงไปเลย
อย่างนี้
เขาเขาถือกินงาบเข้าไปเลยไม่ใช่เหรอแม่เหมือนที่โนบิตะกินน่ะ
ก็ได้นะญี่ปุ่นเขาก็กินกันอย่างนั้นแต่นี่คนไทยกินเนาะ
อืมเอาเลย
แล้วเขาก็ผ่าเป็นชิ้นเป็น
แทนเหมือนแตงโม
อืม
ชิ้น
อ่ะ
อย่างนั้นเลยเอ
เป็นชิ้น
อ
นี่
อ่าแม่ชิมก่อนเลย
น้ำ แก้วอ่ะ
แม่แม่แก้วอุ้ยเอาแก้วให้ให้ให้น้องโฟกหน่อยลูก
แก้ว เอาลูกอ่ะ
เอาน้องโฟกน้องโฟกได้นะแก้วละ
นี่
อืมเอาล่วงเลย
ไอ้กินคนแรกนี่คือการกินคนแรกนะครับผม
นี่คนแรก เป็นหนูทดลองยา
ดูสิว่าจะอร่อยไหม
อือ
เป็นไงล่ะรสชาติฮอกไกโด
น้ำไหมน้ำไหมน้ำไหม
ไข่ก็กินน้ำกันด้วย
ตะวันตกมาเกิดเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะแบ่ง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 
หวานมากเลยอ่ะ
แบ่งพ่อหนุ่มรวดเร็วส่วนถ้าครูต้อยมาไม่ทันก็อดไป <laughs> เนี่ยแบ่ง
เดี๋ยว
<laughs> ยังไงมีจาน
อืมแบ่งคนอื่นบ้างสิกินเยอะ
อืม
เอาจาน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 ให้ฮะ
คนเดียว ผมกินชิ้นหนึ่ง
<laughs> แม่กินหมดแล้วหนึ่งซีกนะครับ
กินไปแล้ว
<laughs> มาให้
อืม
น้องโฟกรออยู่เนี่ย <laughs> โฟกรอเนี่ย
อืมมันอร่อยมากเลยอ่ะ
เหรอจริงป่ะเนี่ย
จริงๆอืม
แล้วถ้าปลากินทั้งลูกมันจะน่าเกลียดไหมวะงาบงาบงาบมันโนเรมอนมัน้โนบิตะทูเนโอะกินน่ะเห็นไหม
ได
ดูจากท่าทางนี่แม่น่าจะไม่โกหกเพราะดูแบบว่า
ที่เขากิน
แต่
เดี๋ยว
แบ่งคนอื่น
มันอร่อย
โฟก
ไม่แบ่งเลยอ่ะ
จริงๆ
อ่ะ
โฟกอ่ะ
โอโอ
เย็นไหมลูกเย็นไหม
หวานเนาะ
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยนี่อร่อยแล้ว
ขนม
ครับ
อ่า
อร่อยมาก
เนอะ
หวาน
ใส่จานใส่จานแบ่งเลยคนละซี่ไปคนละซี่ไป
มันหวานอ่ะ มูวี่ชิมมูวี่
พอกินก่อนพอกินก่อนอย่า
<laughs> นี่ของป๊าป๊าต้อง
โอ้เซ็งเลยอ่ะไม่ทัน
ถ่ายไหมมาถ่ายไหมป๊าป๊า
เดี๋ยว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 
หายไงวะ
ผมถ่ายให้
อ่ะถ่ายเลย
เดี๋ยวนะ
อ้าว
กินอีก
อร่อยอ่ะ
กินอีก กินอีก
อืม
อร่อยอ่ะโฟก
มันยังไม่เย็นเท่าไหร่นี่เอง
อืมหวาน
ไม่แค่นี้ก็เนี่ยถ้าเย็นมากมันเสียวฟัน
เหมือนแตงโมอ่ะ
อืม
รสชาติเหมือนแตงโมเลยอืม
อร่อยเดี๋ยว
อร่อยกว่าแตงโมอร่อยกว่าแตงโม
เหมือนแตงโม
มันแหงอยู่แล้วล่ะค่ะลูกละพันกับลูกละสามสิบบาท เอาไปเปรียบ
แต่ว่าแตงโมมันจะรู้สึกว่าเหมือนเม็ดๆเล็กๆเนาะแต่อันนี้มัน
เอออร่อยดี อืมแต่มันไม่ค่อยเย็น
มันหวาน
อืมก็หวานดิ
หวาน เหลวด้วย
อ๋อเราเอาเม็ดไว้ปลูกใช่ไหม
ก็ไม่เห็นเขาเอาเม็ดตอนที่ดูก็ไม่
ไอ้ไอ้ที่พี่เมืองที่พี่ไปเนี่ยเป็นเมืองหนาวไหมหรือเมือง
ครับ จริงๆมันเป็นเมืองหนาวแต่ว่า
หิมะตกแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ย
สี่เดือนหน้าร้อนแปดเดือน
สี่เดือนหน้า
อ๋ออ๋อถ้าเรา
หน้าหนาว
ร้อน
ปลูกที่เชียงรายก็ได้ดิ
เขาจะกินเฉพาะหน้าหน้าร้อนของเขา
ได้ แต่มันต้องมีวิธีดูแลอะไรให้ถูกต้องอ่ะมันถึงจะนี่เนาะ
ลูกละพันอันนี้คำละห้าสิบบาทนะกินกันนะ
ถ้าซี่ที่เขาขายที่นู่นน่ะซี่เล็กกว่านี้
อ่ะ
ประมาณร้อยหนึ่งสามร้อยเยนน่ะเล็กกว่านี้นะ
นะครับ
แบบเป็นซี่เป็นเป็นแถวได้ประมาณสักสามชิ้นสี่ชิ้นนี่แหละสี่ชิ้นได้สี่ชิ้นแต่ว่าชิ้นเล็กกว่านี้
เนี่ยได้ได้สอง
เพราะว่าไอ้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 พวกนั้นซื้อกันอยู่ผมก็ลองชิมเขาชิ้นหนึ่งก็เออก็อร่อยดี
ทุกท่านครับดูห้าลี่ล่อไปทั้งหมดเลยครับ
อันนี้อ่ะห้าร้อย
เออห้าร้อยจริงๆครึ่งหนึ่ง
ห้าร้อยแล้วนะ
นี่นะ
อ่ะคันนี้เรามา
มากินกันอ่ะเดี๋ยววางกล้องเหมือนเดิม
เนี่ยอ่ะอ่ะป๊อกไอ้บ้า
อ่ะ
หยิบเลยหยิบเลยไม่ต้องรอป้อนหยิบเลย
หนูไม่เจอนะหวานไปอ่ะหนูชอบกิน
ป๊อก